สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้Papha289นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะ มาพบกับทุกท่านอีกแล้วค่ะ สนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสุรินทร์สวยๆไปไว้เก็บสะสมไปไว้ใช้นะคะ มาชมผ้าไหมผืนแรกค่ะ ผืนนี้เป็นผ้าเก่าเก็บนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ สั้นนะคะฟืมสั้นนะคะ1 2เล็กนะคะ ไม่ถึง2เมตรค่ะ แต่ทอด้วยไหมบ้านนะคะ เป็นผ้าที่สำหรับเอาไปต่อเชิงนะคะ บางท่านเอาไปต่อเชิงได้นะคะ และทอด้วยไหมบ้านนะคะ เป็นผ้าเก่าเก็บด้วยค่ะ เป็นผ้าเก่าเก็บทอด้วยไหมบ้านนะคะ ฟืมโบราณค่ะผืนนี้ฟืมโบราณ ผ้าเก่าเก็บ เล็กน่ารักนะคะผืนนี้ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ 2,100 บาทค่ะ ผืนละ 2,100 บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ท่านใดไม่ต้องการ อาบน้ำยาเดี๋ยวเราลดค่าอาบน้ำยาให้ก็ได้ค่ะ ส่งได้เลย ไหมบ้านสวยๆนะคะ แต่ว่าขนาดเล็กค่ะ เป็นขนาดฟืมโบราณแบบสมัยโบราณทอเก็บไว้นะคะ แล้วก็เอาออกมานะคะผืนเล็กนิดเดียวค่ะ แต่ไหมบ้านสวย ผืนต่อไปค่ะ ผ้าลายเชิงนะคะ เชิงแบบนี้ค่ะ ด้านบนนะคะ ท้องผ้าเป็นสีม่วงนะคะ นี่ค่ะ ลายต้นสนค่ะ ผืนนี้นะคะ ต่อแบบนี้นะคะ คือไม่เต็ม2เม็ดแล้วเอามาต่อกันนะคะ แบบนี้ผ้านี้ ผืนนี้มีปัญหานิดนึงนะคะ ถ้าใดสนใจทักมาค่ะ 2,000 บาทค่ะ ผืนละ 2,000 บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าลายเชิงนะคะ แบบนี้ ด้านบนค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ผ้าสามตะกอ ท้องผ้าเป็นสีกรมท่านะคะ น้ำเงินเข้มๆถึงขั้นกรมท่าเลยนะคะ สนใจทักมาค่ะ 2,100 บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี ผืนต่อไปค่ะ สี ผ้าไหมสีสวยๆนะคะ ผ้า สามตะโกเชิงช้างนะคะ เชิงบนเป็นแบบนี้นะคะ ช้างแบบนี้เชิงล่างค่ะ ผ้า มัดหมี่ สามตะโกนะคะ เครือสีอ่อนนะคะ เครือสีอ่อนนะคะ เป็นโทนชมพูนะคะ อ่อนๆนะคะ มัดหมี่เป็นแบบนี้ค่ะ ช้างน่ารักค่ะ ช้างบนล่างนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ ผ้าโทนหวานนะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ เชิง อย่างนี้เขาเรียกเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ แต่เชิงสองบนล่างนั่นแหละค่ะ แต่เชิงนี้ ก็คืออยู่ข้างบน เพราะถ้าเป็นเชิงบนล่างนะคะ จะ ช้างจะหงายท้องนะคะ อันนี้คือผ้าเชิงล่างนะคะ คือนุ่งแล้วตรงนี้อยู่ข้างล่างนะคะ ผ้าเชิงล่างนะคะ เชิงเดียวค่ะ สีสวยๆค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ 2,100 บาทค่ะ ราคานี้คือเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี ลาย หวานๆนะคะ สีหวานๆลายสวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ วันนี้เชิงช้างเยอะนะคะ นี่ค่ะ ด้านบนเป็นแบบนี้นะคะ ด้านล่างค่ะ ผืนนี้สีสวยนะคะ ออกกรมท่าค่ะ ผ้าเชิงช้างนะคะ เป็นผ้าสามตะโกค่ะ ลายแบบนี้ก็สวยนะคะ เป็นผ้าสองสีนะคะ มัดสีขาว น้ำเงินอกกลมนะคะ เชิงช้างค่ะ ผ้าเชิงช้างสวยๆ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ 2,100 บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เชิงด้านบนนะคะ จะมีเป็นแบบนี้นะคะ สีจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะคะ สีไม่ค่อยเสมอแต่เนื้อผ้าสวยค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สีนี้ค่ะ บอกสีไม่ถูกค่ะ ออก ฟ้าอมเขียว นะคะ เป็นสามตะโกเชิงบนล่างนะคะ ลายนี้ค่ะ เฉดสีเยอะมากนะ เดาไม่ถูกเลย เรียกสีไม่ถูก ผืนนี้ก็สวยอีกแบบนะคะ เนื้อผ้าสวยค่ะผืนนี้ เป็นผ้าเชิงบนล่างนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ 2,100 บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เนื้อผ้าสวยค่ะ เราคัดเนื้อผ้ามาให้แล้วนะคะผืนต่อไปค่ะ อันนี้ฟ้านะคะ เป็นผ้าสามตะกอเชิงบนล่างค่ะ สามตะกอเชิงบนล่างแบบนี้ค่ะ ลายใหญ่หน่อยนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ 2,100 บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ อันนี้คัดเนื้อผ้าสามตะกอนะคะ ราคาเบาๆนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับไปไว้ใช้นะคะ ไปเก็บสะสมค่ะ ผ้าไหมเนื้อผ้าดีฝีมือดีนะคะ สนใจผ้าไหมนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ